สวัสดีครับ วันนี้เรามาหว่านข้าวกันนะครับ อากาศค่อนข้างแห้งแล้งฝนหยุดไปหลายวัน ก็ได้จังหวะเหมาะ ซึ่งว่า ไถหน้าดินไปครั้งหนึ่งแล้วเมื่อประมาณสัก 4-5 วันมานี้ ก็เลย ได้โอกาสที่มาหว่านข้าว ข้าวที่ใช้นะครับเป็นพันธุ์มะลิข้าวหอมมะลิ 105 เมล็ดพันธุ์นี่คัดเองนะครับ เพราะว่าจะประหยัดต้นทุนได้หน่อย ถ้าไปซื้อเมล็ดพันธุ์ มันก็ ลงทุนไปเยอะ ค่อนข้างแพง แล้วก็เม็ดพันธุ์ก็ บางครั้งก็เจอเม็ดที่ผสมมาแล้ว ผสมเม็ดพันธุ์ซึ่งว่า มันไม่ สมบูรณ์ เท่ากับเก็บเม็ดไม่ทำพันธุ์เองนะครับ บางครั้งไปซื้อมาก็เจอผสมมาบ้าง มันไม่ใช่พันธุ์แท้ 100% แต่ถ้าเราคัดพันธุ์เองนี่ค่อนข้างจะได้ผลดีมากกว่าครับ อีกอย่างลดต้นทุนด้วย นะครับ อาชีพชาวนาก็มีแค่นี้นะครับ การหว่านนี้ต้องดูจังหวะ ถ้าเกิดว่า ฝนแล้งอย่างนี้เหมาะมากเลย พอหว่านเสร็จประมาณสัก5วันหรือ10วัน ฝนตก ถือว่าเราหว่านข้าว ได้เหมาะ เพราะว่าในขณะที่หว่าน แล้วฝนแล้ง ข้าวที่ ตกอยู่ในดิน จะมีโอกาส ฟักตัวเริ่มพักตัวเริ่มกำลังจะเริ่มงอก ประมาณสัก10วันฝนตกคราวนี้ หญ้าซึ่งพร้อมที่จะงอกแล้วก็แทงทะลุดินขึ้นมา แล้วก็มีโอกาสชนะหญ้าซึ่ง เมล็ดพันธุ์หญ้ามันจะอยู่บนผิวดินนะครับ แต่ถ้าข้าวเราหว่านก่อน มีโอกาสงอกก่อนที่หญ้าจะงอก คือถ้าโดนความชื้นโดนฝนเม็ดหญ้าที่อยู่ผิวดินนี่มันจะงอกไวมาก นะครับ ต้องมีจังหวะมีโอกาสที่จะทำได้เหมาะๆนี่ก็ยากหน่อยนะครับ เสี่ยงเอาเนาะทำนา ส่วนฝั่งนี้ก็ มันเทศญี่ปุ่นซึ่งลงไปประมาณสัก17-18 วันมาแล้วนะครับ การเจริญเติบโตก็โอเคใช้ได้ ผมลองทดลองปลูกต้นหน้าฝนดูนะว่ามันจะได้ผลไหมทดลองนะครับ ด้านนี้ก็ สระเล็กๆยาวๆหน่อย ซึ่งว่าผมขุดนี้เอาดินนี่ไปถมที่ ไว้ปลูกพวกไม้ผล ครับแล้วอีกฝั่งนี้ก็ มันเทศญี่ปุ่น ซึ่งเพิ่งจะลงปลูกใหม่ๆนะครับ เมื่อ2วัน3วันที่ผ่านมา ก็ดูแล้วยัง เขียวเฉายัง เพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวนะครับ แต่คิดว่าคงอีกไม่นานเพราะมันเทศนี้มันค่อนข้างจะปลูกง่าย ขอให้ดินมีความชื้นหน่อยๆ ก็ใช้ได้แล้ว ครับ ส่วนรอบๆสวนผมนี่ก็ ผมไม่ปล่อยให้โล่งไม่ว่างนะครับ ผมเอาพวกไผ่ลวกหรือไผ่อะไรต่างๆ ที่ใช้ประโยชน์ได้ มาปลูกริมรั้ว เป็นแนวกันลม ไม่ใช่ไผ่อย่างเดียวนะครับ มันมีต้นไม้ต่างๆ มันงอกเอง บ้างแล้วก็ปลูกเสริมบ้าง ซึ่งว่าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง กิ่งก้านถ้าโตหน่อยก็ไว้ทำฟืน ไว้ทำเชื้อเพลิง ส่วนต้นหรือกิ่งใหญ่หน่อยเราก็มาเผาถ่านได้ประโยชน์ ดีกว่าปล่อยให้โล่งอีกอย่างประโยชน์ที่ได้คือทำให้เกิดร่มเงา แล้วก็นก พวกนกต่างๆได้อาศัยอยู่ครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากหว่านเม็ดข้าวเสร็จ เราก็ใช้รถไถนะครับรถ แทรกเตอร์เนี่ย ใช้ติดเรียกว่า โรตารี่ปั่น คือทำดินให้แหลก ทำดินให้แตกแหลกละเอียด แล้วก็เป็นการฝังเมล็ดข้าว ให้จมไปในดินนะครับ ถ้าไม่ทำเช่นนี้ เดี๋ยวพวกนกพวก สัตว์ต่างๆ มันจะมากินเม็ดข้าวหมด เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีกลบ